มีใครเห็นไอ้สสพรรคประชาชนมาทำคลิป เรี่ยรายสนับสนุนพรรคประชาชนไหม <laughs> ให้ประชาชนเช่าแอป เพื่อสมัครใจ บริจาคต่อเดือนละ50 บาท ต่ำสุด โอ้โห แม่งยิ่งกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีก <laughs> มึงใจเย็นๆนะ ก่อนที่มึงจะโง่ควายกะโหลกกะลากะโหลกกระโปกหมาไปสนับสนุนหรือไปบริจาคเป็นรายเดือนนะ มึงต้องตั้งสติ แล้วตั้งคำถามและคิดให้ดีว่ามึงเลือกพรรคประชาชนมาเพื่ออะไร มึงเลือกมาเพื่อให้มาแก้ไขปัญหาความยากจนให้มึงความเดือดร้อนของประชาชน หรือมึงต้องการเลือกมาเพื่อให้มาขูดรีดประชาชนขูดรีดเงินประชาชน <laughs> มึงลองถามย้อนกลับไปนะ ว่ามึงเลือกพรรคประชาชนมาเนี่ย14 ล้านเสียง มึงเลือกมาให้กินเงินเดือนถึงเดือนละแสนบาทต่อเดือน มันยังไม่พอยัดหาพอกินอีกเหรอเงินเดือนเดือนละแสนบาทยังไม่พอยังมาเรี่ยรายเก็บกับประชาชนที่เงินเดือนเดือนละหมื่นบาทเนี่ยนะเก่งนัวสบายใจก็คิดอยู่นะว่าแล้วว่า พรรคเพื่อไทยปราบปรามยาบ้าปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และไอ้พวกนี้พวกมิจฉาชีพพวกนี้พวกขายยาบ้าพวกนี้มันจะหากินกันอย่างไรและแล้วพรรคประชาชนก็เป็นพรรคแรกที่เห็นได้ชัดเจนว่าโอ้โหหากินกันอย่างนี้นี่เองพอพรรคเพื่อไทยปราบปรามยาบ้าอย่างเด็ดขาดครับพอเริ่มปราบปรามยาบ้าปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดูดิพรรคประชาชนก็โดนจับยาบ้าตั้งกี่ล้านเม็ดกี่พันเม็ด <laughs> และแก๊งคอลเซ็นเตอร์หาแดกไม่ได้ก็มาหาเก็บส่วยเก็บกับประชาชนและอ้างว่าบริจาคสนับสนุนมึงลองคิดดูนะว่าพอเวลาปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปั๊บไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนเน็ตไอ้ตระกูลฮุนเซนก็เสียผลประโยชน์จนต้องหาเรื่องหาราวพยายามปลุกปั่นรบกับไทยเพราะเสียผลประโยชน์และก็มีพรรคประชาชนเพียงพรรคเดียวที่เป็นขี้ข้าฮุนเซนประชาชนคนไทยเดือดร้อนน้ำท่วมไฟไหม้ไม่ต้องพูดถึงพรรคประชาชนไม่กลัวบุญคุณไอ้เหี้ย <laughs> คนไทยเดือดร้อนแม่งกลัวบุญคุณแต่เขมรถล่มไทยจนไทยตอบโต้จนเสียชีวิตจนบาดเจ็บมาขอรักษาในโรงพยาบาลประเทศไทยทั้งที่ยิงถล่มโรงพยาบาลประเทศไทยจนพังแล้วจะมารบแต่ก็มีพรรคประชาชนที่เรียกร้องให้รัฐบาลเพียงพรรคเดียวเรียกร้องให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยให้รัฐบาล ช่วยเหลือและเอาทหารกัมพูชามารักษาพ่อมตาย <laughs> และพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อล้มรัฐบาลเพื่อไทยเพื่ออยากจะเลือกตั้งใหม่แก๊งคอลเซ็นเตอร์จะได้กลับมาเหมือนเดิมมันจะได้มีรายได้ตรงนั้นต่อเหรอจะได้เก็บส่วยจะได้มีผลประโยชน์จากฮุนเซนอย่างนั้นเหรอยาบ้าจะได้เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเหมือนเดิมจะได้กลับมาเต็มที่เหมือนเดิมมันจะได้ค้าจะได้ส่งกันได้เต็มที่อย่างนั้นเหรอ <laughs> คนไทยเดือดร้อนพรรคประชาชนกลัวบุญคุณช่วยไม่ได้ <laughs> เขมรเดือดร้อนเขมรเจ็บป่วยทั้งที่ทำไทยก่อนไทยตอบโต้เจ็บแต่ต้องดูแลเราเป็นวัฒนธรรมเป็นชาวพุทธพุทธพ่อเนี่ย <laughs> แล้วก็มีพรรคประชาชนเพียงพรรคเดียวพอทหารไทยและรัฐบาลปราบตอบโต้และถล่มกัมพูชาถล่มเขมรปั๊บพรรคประชาชนออกมาด้วยคำว่าทหารมีไว้ทำไมไอ้ควาย <laughs> แล้วพรรคประชาชนรู้แล้วยังว่าทหารมีไว้ทำไมมีไว้ปกป้องคนพ่อคนแม่มึงไง <laughs> มีไว้ดูแลทุกสุขของมึงไงมีไว้ปราบต่างชาติที่บุกรุกผืนแผ่นดินไทยและต่อไปต้องมีไว้ปราบปรามพวกคนไทยกบฏขายชาติขี้ข้าฮุนเซนอย่างพรรคประชาชนนี่ไง <laughs> เก่งนัวสบายใจแม่งโคตรอายแทนคนที่เลือกพรรคประชาชนเลยว่ามึงเลือกมาเพื่อให้มันมาปกป้องต่างชาติให้มาปกป้องพวกเขมรแล้วให้มันด้อยค่าทหารด้อยค่าคนไทยนี่เหรอที่มึงภาคภูมิใจแล้ว <laughs> เก่งนัวสบายใจบอกเลยว่าโอ้ความอัปรีจังไรที่ได้14 ล้านเสียงแล้วใช้คะแนนเสียงของคน14 ล้านเสียงมาเป็นผลประโยชน์ให้กับการที่กบฏต่อคนไทยกบฏต่อคนที่เลือกมันมา14 ล้านเสียง เลือกกันมาเพื่อให้มาด้อยค่าคนไทยด้วยกันปลุกปั่นยุยงสร้างความแตกแยกระยะเวลาที่พรรคประชาชนเลือกตั้งมาและได้14ล้านเสียงมาเป็นเวลาเกือบ2ปีแล้วยังไม่มีผลงานส้นตีนอะไรเลยจากพรรคประชาชนและยังไม่ได้ทำอะไรเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนเลยมีแต่ความปลุกปั่นมีแต่ความสร้างความแตกแยกมีแต่ความต้องการยึดอำนาจพระมหากษัตริย์ ต้องการที่จะมีอำนาจแต่เพียงกลุ่มเดียวและพรรคของเขาแทบทุกคน <laughs> ที่มีส่วนเกี่ยวเนื่องกับการค้ายาบ้าค้ายาเสพติดแก๊งคอลเซ็นเตอร์และที่แน่ๆเตะผู้หญิง <laughs> สิทธิเท่าเทียมแต่ลูกเมียมันเป็นขี้ข้าขี้ตีนมันเนี่ยที่มันต้องเตะรองรับอารมณ์ของพวกพรรคประชาชนอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> แล้วพอปราบปรามได้ปั๊บก็โดนทันทีเลยยาบ้าใช่ไหมพรรคประชาชนใช่ไหมเนี่ยแล้วตอนเนี้ยกลับตัวกลับใจนะคนที่กระโหลกกะลากระโหลกกระโปงมาเลือกพรรคประชาชนอยู่ไม่โคตรอับอายเลยแผ่นดินไทยเรากำลังจะปราบปรามและกำลังจะสร้างผลงานแต่ไอ้บ้าที่ออกได้14ล้านเสียงกับไม่เคยทำอะไรเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนเลยมีแต่สร้างวาทกรรมทำลายวาทกรรมดูสวยหรูดูเลิศหรูคำพูดโคตรดีแต่การกระทำตรงกันข้ามเด๊ะเลย <laughs> สิ่งที่ถูกต้องที่สุดสิ่งที่ชัดเจนที่สุดมีอยู่อย่างเดียวในพรรคประชาชน ที่เบียดเบียนว่าทหารมีไว้ทำไม <laughs> เลยรู้เลยใช่ไหมว่าทหารมีไว้ทำไมแล้วไอ้ที่กะโหลกกะลากะโหลกกระโปงหมาที่บอกว่าพรรคเพื่อไทย ทำให้ลบทำให้เกิดการสูญเสีย ถามดูสิว่าถ้าวูฮุนเซนมันจะยึดประเทศจะยึดชายแดนพรรคประชาชนจะทำยังไงจะยกแผ่นดินให้มันเหรอถึงจะได้บอกว่าไม่ต้องรบไม่ต้องยิงไม่ต้องถล่ม ต้องถามอย่างนี้ว่าพรรคประชาชนมีความคิดเห็นอย่างไรไอ้ควายจะมาบอกว่า ทำไมรบทำไมทำให้คนเจ็บทำให้คนตายแล้วถ้าไม่รบถ้าไม่ยิงทั้งที่มันบุกเข้ามามันลุกล้ำเข้ามาถ้าไทยไม่ยิงไทยไม่ถล่มไทยไม่ทำ แล้วพรรคประชาชนจะทำอย่างไร ยกแผ่นดินให้มันเหรอไอ้โลกมันคงจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าทุกวันนี้ เขารบกันแทบตายมันยังมีแต่ซ้ำเติมทหารมีแต่ด้อยค่าทหารไทยมีแต่หาเรื่องรัฐบาลนี่แหละความกะโหลกกะลากะโหลกกระโปงหมาถ้าใครเลือกก็เลวระยำหมาเลย <laughs> กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้เก่งนัวสบายใจและส่งกำลังคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับทหารและรัฐบาลขับเคลื่อนประเทศปกป้องผืนแผ่นดินไทยไปด้วยกัน ต้องอย่างนี้คนรักชาติศาสนาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ฟังเก่งนัวสบายใจแล้วกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยสร้างสรรค์ปกป้องผืนแผ่นดินไทยไปด้วยกัน <laughs>